ครับอายุก็ประมาณ 6 เดือนนะครับ ปลูกขนาด 40 เซนมั้งครับกำลังเสียบยอดใหม่แล้วก็มาปลูก อายุ 6 เดือนแล้วครับ อันนี้เป็นพวงมณีนะครับ อันนี้เป็นโอชีหรือน้ำดำ ใส่ปุ๋ยไป2 ครั้งนะครับ ใครอยากรู้ใส่ปุ๋ยอะไรหลังไมค์
ต้นเนี้ย
อันนี้ ทุเรียนปลูกเมล็ดนะครับ นี่แผน2
สรุปแล้วหลุมนี้สามกษัตริย์
3 กษัตริย์นี้ยังดีฮะ3 กษัตริย์เดี๋ยวจะให้ไปชม4 กษัตริย์ ทุเรียนบ้านนะครับทุเรียน พื้นเมือง นี่ก็แผน2ปลูก2 ต้นนะครับ นี่ ลักษณะเด่นของเขาคือ ทนแล้ง ปี ที่ผ่านมานี่
อย่าเขย่าแรง
โคตรแรงเลย รดน้ำประมาณ2 ครั้ง เทวดาเลี้ยง <laughs> ต้องอะไรยุ่งยากครับ ทดลองมาแล้ว ทุกอย่าง นี่ทุเรียน3 ปีนะครับ3 ปีพอดีเลย ปลูกแบบ2 ปี2 ปีแรกปลูกแบบอินทรีย์ครับ อินทรีย์ยังไงคือไม่ให้ปุ๋ยเลย
หากินเอง หากินเอง
ให้อยู่ครับให้ ถ้าจำได้ถ้าจำไม่ผิดนี่คือประมาณ 1-2 ครั้งนะครับปุ๋ยสุดเสมอ ตัวนี้นะ ใน3 ปี นี่ก็เหมือนกันครับแผน2ของเรา นี่ได้ปีกว่าละ ทุเรียนพื้นบ้านคนโคตรอึด นั่นก็เหมือนกันครับบ้าน นี่ไฮไลท์ของงานของเรา นี่ก็3 ปีเหมือนกัน ใครบอกว่า ทุเรียนจะล้นตลาดนี่ ลองมาปลูกดูเลย <laughs> แล้วจะรู้มันยากขนาดไหน ครับนี่อินทรีย์เคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับปีนี้เพิ่งใส่ ดูแต่งกิ่งไปแล้ว1 ครั้ง ต้นนี้ตัดยอดไปแล้วนะครับ1 ครั้ง เพื่อคุมความสูง ตัดยอดตอนอายุปีครึ่งนะครับสังเกตได้ว่า แขนงข้างบนจะใหญ่จะเยอะ เพื่อคุมความสูง ผมไม่แนะนำนะ <laughs> สูตรผมลองมาละเพราะว่า ต้นจะชะงัก จะเดินเติบโต ช่วงหนึ่ง ไม่แนะนำถ้าจะทำตอน ได้อายุ ต้นใหญ่ๆควบคุมความ เอามาดูอันนี้นี่ เนี่ยครับ ครับ แตกยอดเลย นี่เป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ นี่ครับนี่พื้นเมือง อันนี้เป็น น้ำดำ หรือว่าโอชีก็เป็น ทุเรียนตระกูลของมาเลเซียนะ อันนี้เป็นมูซันคิง มูซันคิงนะครับตระกูลของมาเลเหมือนกัน นี่เป็น พื้นบ้าน อันนี้นี่ ดูใบก็รู้ครับว่าเป็นอะไรใบเล็กตัวไหน อันนี้เป็นหมอนทอง นี่เพิ่งกำลัง สวยไหมนะครับนี่ต้นนี้ถูกเชื้อราทำลายเราก็รักษามา อันนี้ทำไมถึงปลูก ใกล้ถึงขนาดนี้คือแผน เป็นแผนนะแผนสำรองคือหนึ่ง ถ้าต้นนี้ไม่โต ต้นนี้ ขึ้นไป พอต้นนี้คิดว่าจะตัดแล้ว ต้นนี้โตทันที เปลี่ยนแผน แผนสองคือตอนนี้ ผมจะนำมาเสริมราก เสริมเข้ากับตัวนี้นะครับ พวกนี้ก็เหมือนกัน ทีแรกก็นึกว่าต้นนี้ตายปลูกไป ไม่เป็นไรตายปลูกใหม่ต้องกลัวครับ
สรุปหลุมนี้มี
4ครับ4รวมพื้นบ้าน
5 ต้น
5ต้น พื้นบ้าน2พันดี3ต้นนี้เนี่ยแน่นอน ถ้าไม่เสริมรากก็ ติดตาข้างหรือเสียบข้าง โอเคไหมครับต้นอื่นจะไปดูไหม
นั่นน่ะ
ไปดู
ทำไมต้นนู้นไม่เอาลงดินอ่ะ
ต้นนี้นี่ ที่ไม่เอาลงดินคือ เหตุผลหลักๆคือ ไม่ทัน
เอาที่เขาก่อนนี้มันจะตายใช่ไหมที่มันล้มโอ้ไม่ใช่ต้นนี้ที่เราปลูกใหม่ที่มันจะล้มที่มัน
ไม่ตาย ปลูกใหม่ทดแทน